การเมืองมันก็ยังเป็นการเมืองที่ ลี้ลับอยู่พอสมควร
ก็คือเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการของท่านพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนั่นแหละ เพียงแต่จะว่าเข้มข้นสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหน ไม่ได้มีความยุ่งยากเลยจาก 40 สวนี้และชื่อที่กล่าวมาพอลงลึกลงไปเพียงแต่จะสัมพันธ์ทางตรงหรือทางอ้อมแต่คนเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่มีการยึดอำนาจมาเพราะจะถูกแต่งตั้งมาจากสายของท่านพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรฉะนั้นไม่ได้แตกต่างอะไรแล้วคนเหล่านี้พอดีที่มันเกิดเหตุตรงนี้ขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะคนเหล่านี้จริงๆแล้วก็คือเป็นแนวร่วมเป็นอริกับท่าน
ครับ
อดีตนายกทักษิณอยู่แล้ว คนเหล่านี้ไม่ได้อยู่ขบวนการดิวปีศาจนะ เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการของดิวปีศาจ เป็นคนที่อยู่ในกระบวนการของตัวเองแต่พอดีพรรคเพื่อไทย ไปเปิดหน้าให้เขาชกเองเรื่องแต่งตั้งรัฐมนตรีพิชิต จากความที่เป็นอริอยู่แล้วก็แสวงจุดร่วมซะเลยซัดซะอีกหนึ่งดอกใช่ครับแต่ที่พี่บอกไปแต่แรกนะฮะ
ใช้คุณสมบัติของนายกจริงๆ
คือมันเป็นการเขาเรียกว่า สมประโยชน์อะ เพราะพวกสวนี่เขาก็หมายความว่าก็ แบบที่บอกไง ก็ค่อนข้างเป็นกึ่งอริกับท่านทักษิณอยู่อะพอดีไปเปิดคางเองไง
มันมุมหนึ่งมันก็มีปมข้อกฎหมายจริงๆ
ใช่ ปมข้อกฎหมายจริงพอเปิดคางเขาก็ใส่เลย แต่พี่ถึงบอกครับว่าขบวนการอันนี้ไม่ได้อยู่กับกระบวนการดิว เป็นการแยกส่วนกัน แต่มาสนธิกำลังกันโดยไม่ได้นัดหมายเพราะพรรคเพื่อไทยไปเปิดคางเองไง เพราะท่านนายกไปเปิดคางตั้งคุณพิชิตเอง
แต่เดิมจริงๆลึกมันก็มีปมในทางการเมืองอยู่แล้ว
ใช่มันมีปมอยู่แล้วพอเปิดปั๊บเขาก็ใส่พัวเลย
อ่ะนี่ก็คือในมุมของคุณประพันธ์กับเสแมวที่อาจจะมองต่างกันในทางการเมืองทีนี้
ใช่ครับ แต่ว่าคุณประพันธ์เนี่ยเขาก็มองถูกเพราะเขามองในส่วนเขาที่พี่บอกไง ก็ส่วนที่คุณเปิดคางผมก็ซัดเลย
ก็ว่าในข้อกฎหมาย
แต่พี่มองในภาพใหญ่เห็นว่านี่ไงแต่ทำให้ขบวนการดิวเนี่ยก็มาแสวงประโยชน์จุดร่วมพอดี ได้ประโยชน์ไปใช่ครับ
ครับ ทีนี้มีอีกหนึ่งปมคุยกันช่วงท้ายทิ้งไว้ตรงนี้ 29 พฤษภาคมนี้อัยการจะมีคำสั่ง
ครับ ครับ
ฟ้องหรือไม่ฟ้องคุณทักษิณคดี 112 เสแมวคิดว่ามันโยงใยกับเรื่องของ40
ครับ
สวนี้อย่างไรโยงใยกับอนาคตของรัฐบาลอย่างไร
พี่คือถึงบอกเลยเรื่องนี้มันก็แยกส่วนอีกนะ เพียงแต่ว่าขบวนการดิวปีศาจเนี่ย ก็เอามาแสวงจุดร่วมเลย เพราะว่าพอท่านทักษิณไม่ปฏิบัติตามดิว มันไม่มีกลไกอื่นจะไปบังคับอยู่ในตอนนี้พอดีมีประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของอัยการเป็นเรื่องของศาลสถิตยุติธรรม แต่ประเด็นเนี่ยมันเอามาเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นจุดร่วมกันได้ที่จะใช้ในการปฏิบัติการข่าวสารเพราะอะไรฮะ เพราะผลของการวินิจฉัยตรงนี้ ถ้ามันออกมาเนี่ยมันส่งผลกระทบที่จะถึงตัวนายกรัฐมนตรีได้ ส่งผลยังไงหมายความว่าตอนนี้มันต้องมีออก3ทาง 1. สั่งฟ้อง 2. สั่งไม่ฟ้อง 3. เลื่อนไป
ครับ
ถ้าสั่งไม่ฟ้องอันเนี้ยแสดงว่าที่ท่านทักษิณเดินเหินแบบหมายคล่องแคล่วแล้วก็ส่งสัญญาณว่าไฟเขียวผ่านตลอดเนี่ย คนจะเริ่มเชื่อไปทางนั้นเลย
ทางโล่งเลย
ใช่เลยครับแต่ถ้าเกิดสั่งฟ้อง ไอ้ไฟเขียวนั้นเป็นไฟส้มเลยส้มที่จะมาแดง เลื่อนไปเหมือนกันถ้าบอกเลื่อนก็ยังเป็นไฟส้มที่จะไปทางแดง ฉะนั้นตรงเนี้ยมันมีผล นะครับแต่ณที่เราคุยกันจุดเนี้ยและอีกไม่กี่วันหรือวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ย มันก็น่าจะต้องมีความชัดเจนแล้ว ที่วันพุธจะออกหัวก้อยอย่างไรเพราะว่าทางฝ่ายคณะทำงานของอัยการหรือทางอัยการสุดเนี่ยเขาจะต้องส่งสัญญาณมาทีมกฎหมายท่านทักษิณเพื่อว่าเฮ้ย ถ้าสั่งฟ้องจะได้เตรียมเรื่องประกันหลักประกันอะไรยังไงถ้าสั่งไม่ฟ้องก็จะรู้ยังไงเหมือนทางทีมทนายท่านทักษิณเมื่อวานก็พูดไงว่าน่าจะรู้วันนี้ หรือพรุ่งนี้
ซึ่งเสมาวิเคราะห์ว่า
น้ำหนักเนี่ยโอกาสที่มันจะโดนฟ้องเนี่ยสูง เหตุผลที่จริงไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเพราะว่าต้นเรื่อง ที่ นำเข้าสู่อัยการ ต้นเรื่องเนี่ย ที่เห็นว่าต้องจัดการทางทักษิณเนี่ยมันคือกองทัพบกนะ
ครับ
มันไม่ใช่บุคคลนะมันคือหน่วยงานความมั่นคง ซึ่งน่าจะมีความรอบคอบและวินิจฉัยแล้วว่าสิ่งที่ท่านทักษิณสื่อหรือไปทำอะไรก็ตามเถอะ มันน่าจะผิดในมาตรานี้ ฉะนั้นพอตรงเนี้ยเพียงแต่ว่าผู้บัญชาการทหารบกเมื่อมันเป็นนิติบุคคลผบ.ทบ.เป็นผู้บังคับบัญชาก็ต้องเป็นคนลงนามในหนังสือก็คือในยุคนั้นคือท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรซึ่งก็เป็นรุ่นเดียวกับผมเอง
อุดมเดช ครับ
รุ่นเดียวกับพี่เองนะครับ
แล้วมันจะส่งผลถ้ามันเป็นไฟส้มมันจะส่งผลต่อนายกเศรษฐายังไง
ใช่ครับ ครับ อันนี้เลยนายกเศรษฐาจะรู้ว่าเอ้ย ลูกพี่ใหญ่ที่ว่ามีภูมิคุ้มกันเนี่ยจริงๆมันมีเปล่าเนี่ย เฮ้ย ตัวคนที่จะเป็นภูมิคุ้มกันเนี่ย ยังชักล่อแหลมนะ เนี่ยมันจะต้องกลับมาที่ท่านเศรษฐาต้องมาตระหนักให้ดีๆใช่ถูกต้องเพราะคดีของท่านเองเนี่ยก็แบบที่ท่านประพันธ์เนี่ยพี่ผอมผมพูดเนี่ยถูกเลยเพราะว่ามันเป็นอำนาจหน้าที่ของเขาที่ไปทำได้บางคนจะไปคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องจริยธรรมเรื่อง
ว่าคดีของท่านเอง
ซื่อสัตย์สุจริตมันอาจเป็นจริยธรรมต้องผ่านปปช.แต่ถ้าไปดูตามข้อกฎหมายที่ท่าน ประพันธ์พี่ผอมพูดเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่นะมันเป็นอำนาจหน้าที่ตามกระบวนการเขาที่จะเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยได้
ฉะนั้นถ้าวันพุธนี้คำตอบคือยังเป็นไฟส้มอาจจะใกล้ๆไฟแดงเนี่ยสถานะของท่านนายกเศรษฐาก็อาจจะเริ่มไว้วางใจต่อสถานการณ์ไม่ได้
ครับ ครับ นั่นแหละถูกต้อง
ว่าตัวเองจะได้ไฟเขียว
ใช่
หรือจะได้ไฟส้มหรือไฟแดงเหมือนกับที่อดีตนายกทักษิณเจอ
อันนั้นตรงนี้ไง นายกเศรษฐาถึงต้องเดินไปเองหาท่านวิษณุด้วยเหมือนกันไง นี่ก็เป็นการเหมือนไปเช็คสัญญาณเหมือนกันใช่ถูกต้อง
มันก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกัน อ่ะรอดูกันต่อหลายเรื่อง